สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ แนวโน้มทองขึ้นแต่ระวังแรงเทขาย สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ราคาทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มและปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ Gold Spot เมื่อวานนี้เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ และทำสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ในช่วงดึก ซึ่งหากสามารถผ่านไปได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ จะส่งผลให้ราคาทองขึ้นต่อครับ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งหากปิดตลาดช่วงเช้ายังอยู่ที่ระดับนี้ จะส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยปรับเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองร้อย บาท วันนี้สมาคมค้าทองคำปิดตลาด Gold Spot ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ ปรับราคา สี่ ครั้ง หลังจากช่วงเช้าเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท และช่วงบ่ายลดลง หนึ่งร้อย บาท ทำให้ราคาทองคงที่ครับท่านผู้ชม ราคาทองเช้านี้ก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ค่าเงินบาทช่วงเช้านี้อยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุด เงินยูโรอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองสี่ ยูโรต่อดอลลาร์ ประกาศยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนสิงหาคม ผลออกมาที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมครับท่านผู้ชม สรุปราคาทองคำกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองที่ เก้าร้อยแปดสิบหกจุดห้าสี่ ตัน สกุลเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเล็กน้อย กดดันราคาทอง ในขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยการจ้างงานสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Merck and Co บริษัทยารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เตรียมยื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐ เอฟ ดี เอ เพื่อขออนุมัติการใช้ยาโมโนพิราเวียร์ในกรณีฉุกเฉิน หลังการทดลองทางคลินิกได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจ ซึ่งทางบริษัทได้ทดลองสำหรับยารักษาและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดย Merck ได้เริ่มผลิตยาโมพิราเวียร์ แล้วคาดว่าจะสามารถผลิตได้ สิบ ล้านเม็ดภายในสิ้นปีนี้ และจำนวนมากขึ้นในปีหน้า ที่ปรึกษาอาวุโสด้านการวิจัย Metal Focus กล่าวว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อยังคงจำกัดราคาทองคำในทิศทางขาลง สิ่งที่เราเห็นคืออัตราเงินเฟ้อจะไม่อยู่ในระยะสั้นอย่างที่คาดการไว้ในตอนแรก และอาจส่งผลกระทบทางลบต่อการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจ และอาจชะลอตัวการทำ Tapering คิว อี ของเฟด แม้ว่าจะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นก็ตาม ห้างหุ้นส่วนผู้จัดการของ เอส พี ไอ Asset Management กล่าวว่า ราคาทองคำเคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดในเร็วๆนี้ จึงเป็นที่น่าสนใจสำหรับการป้องกันความเสี่ยงในระยะสั้น จากปัญหาการเมืองสหรัฐอเมริกาและที่อื่นๆ ทั้งนี้เหล่านักลงทุนกำลังรอข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐในวันศุกร์นี้ เอฟ เอ็กซ์ Street ชี้ทองอ่อนตัวแตะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ จากความเชื่อมั่นนักลงทุนอ่อนตัว ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดเกือบรอบหนึ่งสัปดาห์ ในช่วงต้นตลาดขยับไป ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดกำลังเผชิญความวิตกกังวลครั้งใหม่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์การค้าสหรัฐและจีน การระงับซื้อขายหุ้นเอเวอร์แกรนด์ในตลาดฮ่องกง เจรจาเพดานหนี้สหรัฐท่ามกลางสมาชิกนิติบัญญัติยังกังวลเรื่องการลงมติทางพรรคเดโมแครตในวันพฤหัสบดีนี้ ทั้งนี้ ประเด็นจีนและนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ดูจะเป็นการดำเนินการร่วมกันค่อนข้างแย่ เรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการแก้ไขปัญหาเพดานหนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กลุ่มผู้ซื้อในตลาดทองคำค่อนข้างคาดหวังเป็นอย่างรุนแรงนัก แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดปรับตัวลดลง ให้ระวังแรงเทขายที่บริเวณทองคำทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่มีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางทองคำ หรือมีข้อมูลมาอัปเดต ก็สามารถพูดคุยทักทายร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ